สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวณีปัญญา อายุ สิบแปด ปี ชื่อเล่นชื่อแอร์ฟิล กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสตรีนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ สำหรับเหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ก็คือดิฉันอยากจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับด้านนี้ให้เยอะมากขึ้น เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง หรือจะเป็นการนำไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้แบบถูกต้องนะคะ สิ่งที่ดิฉันชอบทำนอกเหนือจากการอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดู YouTube นะคะ ก็จะเป็นการที่ ดิฉันอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ อย่างเช่นการบำรุงร่างกายตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ดิฉันนะคะก็จะชอบหาผลิตภัณฑ์นะคะที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ จะรู้อย่างไรได้ว่ามันเหมาะสมก็คือดิฉันนะคะจะมีวิธีการนำมาทดลองใช้กับตัวเองนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วก็ สาม เดือนเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่แน่จริงแน่ชัดนะคะ แล้วก็นำไป อาอาจจะนำไปเผยแพร่ต่อให้เพื่อนๆว่าอันนี้ใช้แล้วเห็นผลเป็นยังไง ถ้าเพื่อนต้องการคำปรึกษาด้านนั้นๆนะคะ ผลงานที่ดิฉันได้ทำนะคะ ก็เป็นการ เปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทอนาคอลลี่และไว้ใจมินนะคะ ผลิตภัณฑ์แรกที่ดิฉันได้ขายนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทอนาคอลลี่นะคะ เริ่มขายนะคะ ตั้งแต่ดิฉันอยู่ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม และดิฉันก็ได้เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทไว้ใจมินนะคะ เมื่อตอนดิฉันกำลังศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
เธอคิดว่าเราเป็นของตายใช่ปะ จะกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ปะทำไมทำแบบนี้วะ สิ่งที่เธอทำอะเหมาะกับประโยคนี้มากเลยเว้ย ยินดีต้อนรับ กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้จ้า ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ Welcome to my heart อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมห่มผ้านะ
อืม
อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะจะเป็นโรคกระเพาะ
อืม
เธอเราถามจริง ที่เราทำทั้งหมดเนี่ย เธอดูไม่ออกหรือว่าเราชอบเธออะ
แล้วเธอดูไม่ออกเหรอว่าเราไม่ได้ชอบเธอ
ชัดจัง
ชัดปะล่ะ
ชัดแจ๋วเลย
หรือจะเอาชัดกว่านี้
ในการทำเพจเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ดิฉันเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกร็ดความรู้ต่างๆที่ดิฉันยังไม่เคยรู้ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสศึกษามันมากขึ้น และประโยชน์นอกเหนือจากการทำเพจเหล่านี้นะคะ นอกจากจะได้ตังเป็นค่าขนมพิเศษของเราแล้วนะคะ ก็ยังฝึกวินัยให้เราอีกค่ะ เพราะเราจะต้องทำโพสต์ต่างๆให้น่าสนใจและดึงดูดนะคะ ที่จะได้มีลูกค้าเข้ามาร้านของเรานะคะ ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้หลักการขายของ หลักการที่จะพูดคุยกับลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ การทำเพจเหล่านี้ยัง เพิ่มเกร็ดความรู้ให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาอ่านหน้าฟีดของเราด้วยนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ นอกจากแอร์ที่ได้ความรู้แล้ว ทุกคนก็ได้ความรู้เหมือนกันค่ะ และเป้าหมายหลังจากการจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะคะ ก็คือดิฉันอยากจะเปิดบริษัทนะคะ เป็นของตัวเองในเรื่องของด้านความงามนะคะ หรืออุตสาหกรรมความงามต่างๆนะคะ อยากจะพัฒนานะคะ ด้านอุตสาหกรรมความงามของประเทศไทยเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสกินแคร์ cosmetic นะคะ แล้วก็เพิ่มความรู้นะคะให้กับทุกๆคนที่ได้เข้ามารู้จักบริษัทเราเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่เสียสละเวลามาดูคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองของดิฉันนะคะ ขอให้ท่านคณะกรรมการนะคะ โปรดช่วยพิจารณาดิฉันเป็นพิเศษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ